สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งครับกับผม เรื่องใกล้ตัวความรู้ประกันภัยรถยนต์ วันนี้ก่อนเข้างานนะครับก่อนไปทำงานอีกสักคลิปหนึ่งนะครับ วันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง ประกันนะครับประกันที่ยอดนิยมที่ใช้กันมากที่สุดเนี่ย มีอะไรบ้าง นะครับประเภทไหนบ้างนะครับ ประเภทแรกนะครับ ประเภทหนึ่ง อันนี้ยอดนิยมแน่นอนนะครับที่ไหนใครก็ใช้ ทำไมเขาถึงใช้ประเภทหนึ่งกันเยอะนะครับ หนึ่งก็คือเนี่ยรถป้ายแดง นะครับเนี่ยก็ต้องประเภทหนึ่ง รถไม่ถึงห้าปีก็ยังมีประเภทหนึ่ง ใช้เยอะด้วยนะครับแล้วก็ไม่เกินเจ็ดปี นี่ยังประเภทหนึ่ง นะครับทีนี้มันจะแยกออกมาปลีกย่อยมานะครับว่าทำไม เขาถึงยังต้องใช้ชั้นหนึ่ง อยู่เรื่อยๆนะครับ หนึ่งเนี่ยคือ เรื่องอุบัติเหตุนะครับ เรามองว่าเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดตอนไหนนะครับเราก็ต้องต้องเลยจึงต้องทำชั้นหนึ่งไว้นะครับ สองเนี่ย เป็นเป็นผู้หญิงขับนะครับรถผู้หญิงขับอ่าก็เลยมองว่าเอาปลอดภัยไว้ก่อน ไม่อยากมีปัญหาอะไรที่หลังนะครับก็เลยซื้อชั้นหนึ่งไว้นะ นะครับ โดยรวมก็ การที่ซื้อชั้นหนึ่งไว้นะก็คือ มันคุ้มครองมากที่สุดนะครับคือไม่ต้องมากังวลเรื่อง การชนอะไรเงี้ยครับยังไงก็เคลมได้นะครับเคลมได้มากที่สุด ส่วนที่สองนะครับ ประกัน ที่ยอดนิยมประเภทสองประเภทที่สองนะครับที่ผมจะพูดเนี่ยก็คือประเภทห้า นะครับประเภทห้ามันก็จะแยกมาอีกนะครับว่า สองบวกสามบวกนะครับ ผมจะพูดถึงแค่สองบวกแล้วกันนะครับสามบวกเนี่ยเขาไม่ค่อยได้ใช้กัน นะครับสองบวกเนี่ยก็จะคล้ายๆประกันชั้นหนึ่งเลยนะครับ แต่ไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกันตรงที่ประกันชั้นหนึ่งเนี่ย ชนกับสิ่งของชนกับอะไรเนี่ยก็ก็เคลมได้นะครับ แต่ประเภทสองบวกเนี่ย มันจะต้องชนกับ ยานพาหนะที่เป็นเครื่องยนต์เท่านั้น นะครับ แล้วทำไมถึงใช้ประเภทห้าสองบวกกันนะครับ ข้อดีของประเภทห้าสองบวกเนี่ยคือราคามันจะไม่สูงเหมือนประกันชั้นหนึ่ง นะครับ แต่เขาแต่ก็จะมีข้อจำกัดเรื่องการชนนะครับจะต้องเป็นกับ ยานพาหนะรถยนต์ด้วยกันเท่านั้นนะครับ แล้วประเภทสองบวกเนี่ย เหมาะกับกลุ่มไหน นะครับนี่คือเหมาะกับเหมาะกลุ่มกับกลุ่มที่ ขับรถมานาน ขับรถเก่งแล้วมีความเชี่ยวชาญนะครับ ซื้อ ประเภทสองไว้นะครับแล้วก็ ส่วนหนึ่งก็คือรถ อายุรถนะครับ หลายปี นะสักสิบห้าปีอย่างเงี้ยสิบปีขึ้นไปนะครับ อันนี้ก็มองว่าถ้าจะซื้อ ชั้นหนึ่งเนี่ยมันก็จะ เปลืองค่าใช้จ่ายนะครับเขาก็เลย ลดลงมาใช้เป็นสองบวกนะครับซึ่งคุ้มครองก็จะมี เหมือนเลยคล้ายๆกับชั้นหนึ่งนะครับแต่จะไม่มี คุ้มครองชนสิ่งของนะครับ ถ้าชนสิ่งของนี้เราต้องซ่อมเองนะครับต้องชนกับรถด้วยกันเท่านั้น นะ นะครับยังไงก็ฝากติดตามช่องของผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมแล้วผมจะ หาข้อมูลดีๆมาเล่าสู่กันฟังนะครับ ถ้าสงสัยตรงไหนหรืออยากทราบข้อมูลตรงไหนก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับแล้วผมจะมาตอบ คำถามให้ สวัสดีครับ